สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจันดีจะมาสอนการบ้านในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรม รายวิชาประวัติศาสตร์ เรื่องการเมืองการปกครองไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม พัฒนาการด้านการเมืองการปกครอง ระบบการปกครอง รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เจ็ดจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะคะ มาเป็นประชาธิปไตย จากรัชกาลที่เจ็ดถึงเก้าถึงปัจจุบันเป็นระบอบประชาธิปไตย การจัดระเบียบการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ในสมัยก่อนการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบ่งออกเป็นดังนี้คือ การปกครองส่วนหัวเมือง และการปกครองส่วนประเทศราช สมัยก่อนการปฏิรูปการปกครอง แบ่งออกเป็นการปกครองส่วนกลาง กรมเวียง หรือกรมเมือง กรมวัง กรมคลัง หรือกรมพระคลัง กรมนา สมัยปฏิรูปการปกครองอดีตในช่วงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ นะคะ ส่วนกลางมีการปกครองนะคะเป็นรัฐสภานะคะ แบ่งออกเป็นหกกรม จากหกกรมมาเป็นสิบสองกรมนะคะ ทีนี้มาดูหัวเมือง หัวเมืองต่างๆนะคะ ก็แบ่งออกเป็นนะคะ จาก ระดับสภาก็จะแบ่งออกเป็นนะคะ พระบรมวงศานุวงศ์เป็นผู้ดูแลนะคะ ในเขตหัวเมืองต่างๆนะคะ ทีนี้มาดูช่วงนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ส่วนกลางมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีขุนนางนะคะ จากกรมเปลี่ยนมาเป็นขุนนาง สิบสอง นาย และก็ระดับรัฐสภา สี่สิบแปด นาย ทีนี้มาดูหัวเมืองแบบนะคะ มณฑลเทศาภิบาลนะคะ จากมณฑลเทศาภิบาลเปลี่ยนมาเป็นมณฑลเทศาภิบาลนะคะ ทีนี้มาดูส่วนท้องถิ่นแบบสุขาภิบาล จากสุขาภิบาลมาเป็นเทศาภิบาลค่ะ สมัยรัชกาลที่หกนะคะ การปกครองส่วนกลางนะคะ ทรงริเริ่มทดลองการปกครองแบบประชาธิปไตยนะคะ ในกลุ่มเสนาบดีนะคะ จัดตั้งเมืองจำลองขึ้นเรียกว่าดุสิตธานี ในเขตพระราชวังดุสิต การปกครองแบบเทศาภิบาลนะคะ ขึ้นตรงต่อกษัตริย์นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงใช้คำว่าจังหวัดแทนเมือง ต่อมารัชสมัยรัชกาลที่เจ็ดส่วนกลางนะคะ มีการแต่งตั้งนะคะอภิรัฐมนตรีสภาทำหน้าที่ปรึกษาราชการส่วนพระองค์ แบบเทศาภิบาลนะคะยกเลิกแบบเทศาภิบาลมาเป็นประชาธิปไตย ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนท้องถิ่นแบบเทศาภิบาลนะคะ ปรับปรุงเป็นสุขาภิบาลการปกครองตนเอง การเตรียมการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ จากนะคะที่มีการปกครองนะคะในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรินะคะจะประกาศให้ใช้รัฐธรรมนูญแต่เห็นว่าประชาชนยังไม่พร้อมนะคะเพราะประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่พร้อมที่จะรับเกี่ยวกับการปกครองนะคะจึงหันมาเป็นการปกครองตนเองแทน สมัยการปฏิรูปการปกครองนะคะเรามีการปฏิรูปเกี่ยวกับกฎหมายตราสามดวง นะคะ ตราแรกก็คือเกี่ยวกับ ตราราชสีห์ประจำตำแหน่งก็คือสมุหพระกลาโหม ตราที่สองก็คือตราคชสีห์ ประจำตำแหน่งก็คือสมุหนายก ตราที่สามก็คือตราดอกบัวนะคะประจำตำแหน่งก็คือเสนาบดีพระคลัง สมัยปฏิรูปการปกครองในสมัยรัชกาลที่สี่ไทยได้ทำสนธิสัญญาเบลลิงกับอังกฤษและชาติตะวันตกอื่นๆเป็นผลให้ไทยต้องเสียสิทธิต่างๆนอกอาณาเขตและ นะคะการมีอำนาจในการทางศาล ต่อมาในรัชกาลที่ห้ามีการปฏิรูปเกี่ยวกับกฎหมายและศาลของไทยนะคะให้เป็นแบบสากลมากขึ้นให้มีความยุติธรรมและมีการควบคุมการศาลนะให้กับ การค้าขายในประเทศและต่างประเทศมีความยุติธรรมมากขึ้น นะคะการบ้านนะคะให้นักเรียนดูนะคะ ที่ครูทบทวนนะคะไปแล้วนั้นนะคะให้นักเรียนมาวิเคราะห์เกี่ยวกับ การเมืองการปกครองของไทยนะสรุปเป็นแผนผังความคิดนะคะว่า ในการปกครองของไทยนั้นน่ะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร การบ้านนะคะนักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์นะคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดู ที่ครูพูดวันนี้นะคะทบทวนนะหรือยังไม่เข้าใจอีกก็ย้อนกลับไปดูคลิปนะคะ แล้วก็ ให้นักเรียนไปศึกษาในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ด้วยนะคะกลุ่มสาระการเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะคะวันนี้นะคะ ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะ